สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 มิถุนายน 2563 ครับ ก็มาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชอาร์ตทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับว่าในช่วงนี้เราจะมีการเจาะไปที่แต่ละสโมสรในกลุ่มบรรดาบิ๊กเซเว่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังจะกลับมาเตะกันแล้ว พวกเขาเนี่ยมีภารกิจหรือว่ามีการบ้านอะไรที่ต้องทำกันบ้าง แล้วก็ผลงานรวมไปถึงเป้าหมายสูงสุดของแต่ละทีมเป็นอย่างไร
ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราเคยทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปแล้ววันนี้ถึงคิวว่าที่แชมป์แล้วกันลิเวอร์พูลนั่นเองครับ
นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูโปรแกรมทั้งหมดกันก่อนอีก 9 นัดที่เหลือของลิเวอร์พูลเจอกับใครบ้าง
ใช่ครับก็ 3 นัดหลังจากนี้ประกาศวันเวลามาเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากการที่ไปเยือนเอฟเวอร์ตันนะครับในวันที่ 21 มิถุนายนจากนั้นเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับวันที่ 24 มิถุนายนแล้วก็ลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์ไปเยือนแมนซิตี้วันที่ 2 กรกฎาคมส่วนโปรแกรมที่เหลือนะครับเดี๋ยวมีเจอกับแอสตันวิลล่าเจอกับไบรตันเจอเบอร์ลี่เจออาร์เซนอลเจอเชลซีแล้วก็ปิดซีซั่นด้วยการไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ทางพรีเมียร์ลีกจะค่อยๆเปิดเผยโปรแกรมแข่งขันออกมาเรื่อยๆ
ก็เรียกได้ว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลถ้าเรามองเห็นตามในภาพเนี่ยนะครับจะมีค่าเฉลี่ยนะครับในการเจอทีมอันดับ 10.6 นะครับแล้วก็เจอทีม top six เนี่ยมีอยู่ 2 ทีมด้วยกันนะครับแล้วก็เจอทีม6 อันดับสุดท้ายนะครับอยู่ 3 ทีมด้วยกันนี่คือโปรแกรมของลิเวอร์พูล
ครับคือเราใช้คำว่าว่าที่แชมป์อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนะรู้ตรงกันอยู่แล้วเนื่องจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย82 แต้มนำแมนซิตี้ซึ่งเป็นอันดับ2เนี่ยโห25 คะแนน
25 แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่า1นัดนะครับก็สมมุติถ้าแมนซิตี้ชนะเกมตกค้างได้ก็จะเหลือเท่าไหร่นะ
22
22 ก็ยังเยอะอยู่ดีนะยังเป็นตัวเลขที่เยอะเรียกได้ว่าเป้าหมายของลิเวอร์พูลอ่ะจริงๆไม่ต้องสนใจแมนซิตี้หรอกสนใจเพียงแค่ตัวเองว่ายังไงก็ได้ขอ 6 แต้มเพื่อการันตี
หรือถ้าเกิดว่าซิตี้ดันสะดุดไปก่อนจำนวนแต้มมันก็จะลดลง
ที่ต่างว่าสมมุติกรณีที่แมนซิตี้กลับมาเตะนัดตกค้างเจอกับทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยแล้วไปเสมอหรือว่าไปแพ้ก็ตามแต้มที่ลิเวอร์พูลต้องการจะน้อยกว่า 6 อีก
ใช่ครับ
มันจะเหลือเพียงแค่ 4 หรือ 3
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่า โชคชะตาอยู่ในกำมือตัวเอง
ถูกต้อง
นะไม่ต้องไปสนผลงานของทีมอื่นนะครับเราเอาของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า
ครับ
จากนั้นเนี่ยสื่อต่างๆก็มีการออกบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมายในช่วงก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะประเด็นที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลวันนี้เรารวบรวมกันมา 5 ข้อ
อืม
นะครับเริ่มต้นที่ข้อแรกภารกิจไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบ 30 ปีแล้วก็ลุ้นทำลายสถิติแต้มสูงสุดคำถามคือนะจะยึดนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ในลีกเอาไว้ได้หรือไม่
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเบรกไปเกือบ 2-3 เดือนเนี่ยคือโควิดเบรกไปด้วยฟอร์มจะหายตามไปด้วยหรือเปล่า
อืม
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้อง มาทำงานเบื้องหลังให้ดีที่สุดนะครับภารกิจของลิเวอร์พูลอย่างที่บอกไปแล้วว่าต้องการ6แต้มจาก9นัดที่เหลือนะครับเพื่อการันตีแชมป์แต่เอาจริงๆนะครับถ้าใครได้ติดตามบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าไม่ได้หวังแค่6แต้ม
อืม
เขาสิ่งที่เขาหวังคือ27แต้มที่เหลืออยู่ต้องพยายามเก็บให้ได้หมดให้หมดเลยนั่นก็คือพูดง่ายๆก็คือหวังทำลายสถิติด้วยนั่นแหละนะครับสถิติที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นทำลายอยู่ของแมนซิตี้นั่นก็คือ
ต้องชนะทุกนัด
ซีซั่น 2017-18 เนี่ยตอนนั้นแมนซิตี้เคยชนะ 32 นัด
อืม
เป็นการชนะเยอะที่สุดนะใน1ซีซั่นและก็รวมไปถึง 100 แต้มของแมนซิตี้ด้วย
อื
นะครับ
ม
อืม
ตอนนี้ลิเวอร์พูลชนะไป 27 นัดนะแล้วมีอยู่ 82 แต้มเท่ากับว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะ 5 นัดใช่ไหมจะทำสถิติเทียบเท่า
อืม
แต่ถ้าชนะ
อ๋อ
6 นัดจะทำสถิติทำลายแมนซิตี้
เออ
เป็น 103 แต้มเลยถ้าชนะ 6 นัดนะครับ
อืม
ซึ่ง ถ้าชนะ 6 นัดเนี่ยเท่ากับว่าจะมี 100 แต้มนะ
อืม
จะมีแต้มเกิน 100 แแต้มพอดีใช่ไหม
อืมครับคือบอกว่า5นัดเนี่ยนะเทียบเท่า6นัดทำลาย
อืม อันนี้คือแต้มไม่ใช่แต้มรวมนะครับเป็นจำนวนชนะต่อซีซั่นนะ
อืม
6 38เนี่ยเอา18 ไป
อืม
เออ
บวกกับ 82 ก็ 100 พอดี
ครับ
ใช่
ใช่
คือถ้าชนะ 6 นัดนอกจากทำลายสถิติ ชนะต่อ1ซีซั่นเยอะสุดแล้ว
อืม
ยังทำสถิติท่าแมนซิตี้
อืม
แล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยไปเก็บได้อีกสักแต้มหรือ2แต้มหรือเก็บมากกว่านั้นก็คือเป็นสถิติใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่ ถูกต้อง
เท่ากับว่าเมื่อออกมาเป็นเช่นนี้สมมุตินะ9นัดที่เหลือขอแค่ชนะสัก6เสมอสักนัดแพ้2ยังได้เลย
นี่คือสถิติใหม่เลย
ยังเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ
คือยังมีโอกาสให้อีกตั้ง9 ครั้งนะครับใน9ครั้งนี้ถ้าคุณพลาดสัก2นัดอ่ะคุณก็ยังพอมีหวัง
อืมอืมอืม
แต่อย่างว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอันนี้เป็นตัวเลขทฤษฎีที่ลิเวอร์พูลตั้งเป้าไว้แต่ในแง่ของการปฏิบัตินะครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องพยายามเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับ9นัดที่เหลือ
อืม
สิ่งที่ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งก็คือ6นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก่อนที่จะเบรกโควิดฟอร์มตกนะ
อืม
ช่วง6นัดหลังสุดก่อนที่จะเบรกมาในทุกรายการเลยมี
อืม
อืม
ทั้งแพ้เชลซีใช่ไหม
ครับ FA ครับ
แพ้วัตฟอร์ดแพ้แอตเลติโกมาดริด2นัดมีชนะเพียงแค่เวสต์แฮมกับชนะบอร์นมัธเรียกได้ว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นตอนก่อนเบรกโควิดตรงนี้ลิเวอร์พูลจะต้องพยายาม
อืม
พลิกฟอร์มกลับมาให้ได้ในช่วงที่กลับมา
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยปัญหาต้องบอกว่าอย่างที่โค้ชแอคบอกว่าการแพ้แอตมาดริดการแพ้เชลซีแพ้วัตฟอร์ดจุดที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของเกมรับ
อืม
ตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดนะต้นเหตุเพราะว่าในช่วง6เกมก่อนที่จะพักเบรกโควิดเนี่ยลิเวอร์พูลเสียไปถึง12ประตูทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาเสียประตูน้อยมากๆ
ใช่ครับ ในช่วง 6 นัดหลังสุดทุกรายการที่ลิเวอร์พูลฟอร์ม drop ไปพูดง่ายๆคือ 6 นัดก่อนโควิดเนี่ยเกมรับดูจะมีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าเสียมา 6 เกมติดต่อกันแล้วจำนวนประตู และเสียรวมกันไปถึง 12 ประตู ปัจจัยช่วงที่เสียประตูง่ายเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่อลิซงไบเอเกอร์บาดเจ็บ
อืม
ขาดโจโกเมส จอร์แดนเฮนเดอร์สันมีช่วงหนึ่งที่บาดเจ็บยาวไปตั้งแต่เกมที่เจอกับแอตมาดริดแล้ว
อืม
มันเลยส่งผลให้มีช่วงหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเกมรับดูมีปัญหาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่แพ้แอตมาดริดเฉือนชนะเวสต์แฮมแพ้วัตฟอร์ดแพ้เชลซีเฉือนบอร์นมัธแล้วก็แพ้แอตเลติโกมาดริดอีกนัดหนึ่ง
อ
เรียกว่าเสียประตูทุกนัดเลย
ืม
เสียประตูทุกนัดจริงๆในช่วง6นัดหลัง
ซึ่งมันมีข้อเปรียบเทียบครับ
อืม
เพราะว่า 6 นัดหลังสุดก่อนเบรกโควิดเนี่ยเสียประตูทุกนัดก็จริง แต่ก่อนจะ 6 นัดเนี้ยนะครับ 13 เกมพวกเขาเสียไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น เก็บคลีนชีทไปได้ถึง
อ๋อ
12 นัด
โอ้โห
นั่นหมายความว่าพวกเขาเคยฟอร์มเทพในเรื่องของเกมรับมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เพิ่งมาหลุดเรื่องเกมรับในช่วง 6 นัดหลังสุด
ถูกต้อง
พอมันมีโควิดเข้ามาแน่นอนครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก็จะทยอยหายกลับมาหนึ่งในตัวแปรสำคัญเรื่องของเกมรับก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาริซงเบเกอร์
อืม
ครับอลิซงเบเกอร์ได้เล่นนัดสุดท้ายก็คือนัดที่แพ้วัตฟอร์ด0-3นั่นแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นก็3นัดหลังสุดไม่ได้ลงเล่น
อืม
ก็เรียกได้ว่า
อืม
โควิดเบรกไปทำให้อลิซงเบเกอร์ได้มีโอกาสฟิตเต็มถังในการกลับมารอบนี้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าจะได้ประตูมือหนึ่งมาถามว่าได้อลิซงเบเกอร์กลับมาแล้วจะไม่เสียประตูเลยไหมผมว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นผมว่ามันก็มีโอกาสเสียประตูแต่ผมว่ามันก็อุ่นใจ
อืม
มีมือหนึ่งอยู่ไว้อย่างนี้
อืม
เรายกตัวอย่างง่ายๆ เกม UCL ที่แอนฟิลด์ที่เจอกับแอตมาดริดมันเห็นภาพนะว่าอาเดรียนที่พอรั้งกันลงสนามไปนานๆเนี่ย
ใช่ แล้วพอมาเจอเกมที่กดดัน
มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะครับโจทย์ต่อมาของลิเวอร์พูลนะครับจะทำยังไงให้นาบีเกอิต้าครับสามารถรักษาความฟิตของร่างกายเพื่อที่จะงัดฟอร์มเก่งออกมาช่วยลิเวอร์พูลในช่วง
อืม
9 นัดสุดท้ายของซีซั่น
เออ ก็ กีต้าอยู่มา 2-3 ปีแล้ว2 ปีแล้วนะครับก็ยังคงเจอปัญหาแบบเดิมๆเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวพอกำลังจะเล่นดีเดี๋ยวเจ็บเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลประโยชน์จากการเบรกโควิด
อืม ครับ อืมอืม
คือทำให้กลับมาตอนนี้ซ้อมแล้วก็กำลังเรียกความฟิตอยู่
ครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องมาพิสูจน์แล้วล่ะที่ผ่านมาได้ลงเล่นในซีซั่นนี้ไปเพียงแค่620นาที
โอ้โหน้อย
อืม
ถือว่าไม่เยอะนะครับใน20เกมที่ลงเล่นเนี่ยก็มีสำรองบ้างตัวจริงบ้างส่วนใหญ่เป็นสำรองด้วยนะครับสิ่งที่แฟนบอลหวังก็คืออยากจะเห็นเขางัดฟอร์มออกมาสักทีซื้อมาก็แพงใช่ไหมอยากเห็น
มากๆนะ
ลงเล่นอ่ะ ทีนี้เขาจะเป็นตัวจริงได้ไหมไม่ทราบแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังผมว่าคาดหวังว่าอย่างน้อยคุณได้ลงเป็น
อืม
super sub หรือบางนัดที่จะ rotation อ่ะ
อืม
หวังที่จะเห็นเกต้าทำผลงานได้ดี
อืม
ใช่ไหม
ครับคือเรามองว่าศักยภาพของนาบีเกอิต้าถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าดูจากฟอร์มการเล่นเอาช่วง peak ๆเลยนะตอนอยู่กับไอเบไลซิกเนี่ยเขาสามารถเบียดหรือว่าไปสู้แย่งตำแหน่งกับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ได้เลย
ใช่คือเขาก็ฟอร์มดีมากตอนอยู่ไลป์ซิกแต่มาลิเวอร์พูลอ่ะมันจะมีช่วงทั้งปรับตัว
อืม
และช่วงที่กำลังเริ่มยิงนะเริ่ม assist ได้แล้ว
หายไปอีกแล้ว
เจ็บ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเจ็บ
อืม
คืออะไรคือปัญหาเนี่ยเจเขาก็คงจะต้องพยายามหาวิธี รักษาสภาพความฟิตของเกต้าให้มันยาวๆไว้ด้วยมันถึงจะ
อืม
มีโอกาสนะครับแต่ตอนนี้คำถามคือถ้าเขาจะไปแยกตำแหน่งตัวจริงอ่ะค่อนข้างยากนะ
อืม
เราลองมองชื่อไปที่มิดฟิลด์ตอนนี้แล้วกันผมว่า2คนที่จะถูกจับวางว่าเป็นตัวจริงเลยคือ1เลยจอร์จินโญ่ ไวนัลดุม
อืม
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
2 จอร์แดนเฮนเดอร์สันเท่ากับว่าเหลือแค่โควต้าเดียวผมว่าฟาบินโญ่ตอนนี้สถานะก็ไม่ใช่กึ่งตัวจริงขนาดนั้นละด้วยความที่เฮนเดอร์สันฟอร์มสดกว่าเนี่ย
อืม
ทางด้านเกต้าต้องไปแยกกับฟาบินโญ่แยกกับออกเลตชาเบเลนแล้วก็เจมส์มิลเนอร์
อืม
ผมมองว่าถ้าลิเวอร์พูลรีบปิด job เร็วในเรื่องของการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้นาบีเกต้าได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นนะ
อ่า
เพราะว่าผมมองว่าไอ้6แต้มแรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะต้องเน้นเป็นพิเศษหน่อยอาจจะต้องใช้เซตตัวจริงเป็นเฮนโดกับวานาดุมยืนพื้นก่อน
อืม
ซึ่งอีกโควต้าหนึ่งเนี่ยถ้าให้ดูในช่วงก่อน6แต้มแรกเนี่ย ผมว่าโอกาสที่เจอร์เก้นคล็อปจะเลือกเกต้าก่อนพวกฟาบินโญหรือว่าอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนผมว่ายากเหมือนกัน
ค่อนข้างยากผมว่าอาจจะต้องค่อยไ
อืม
ถูก
ต่จากตัวสำรองตอนที่ลงมาเปลี่ยนเกมแล้วทำให้ดีก่อน
คือสมมุติว่าถ้าเกิดเจอร์เก้นคล็อปเลือกเฮนโดเป็น holding
อืม
ผมว่าตัวข้างหน้าเนี่ยออกเลตนะ
ออกเล ตจะต้องเป็นตัวขวา
เพราะว่ามันจะได้มีตัวทะลุทะลวงสักคนหนึ่ง
เหมือนนัดแอตมาดริดอะออกเลตเล่นตรงทางขวาเล่นดีมาก
หรือถ้าเกิดเจอร์เก้นคล็อปเลือกฟาบินโญไปเป็น holding midfield เฮนโดก็ขยับไปเป็น box to box กับจอร์จินโญไวนาดุม
ใช่ประมาณนั้น
อืม
คุณโบทอธิบายได้เคลียร์แล้วก็ชัดเจน
อืมนะครับก็ต้องติดตามดูอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะว่าถ้าเกิดเกต้าคืนฟอร์มหรือว่าหายจากอาการบาดเจ็บได้เมื่อไหร่นี่แหละคือ
ครับผม
new signing ของเรา
คือผมจำได้เจอร์เก้นคล็อปเคยบอกว่าตอนที่เซ็นสัญญามาใหม่ๆผมจำได้ว่านัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกที่เกต้าย้ายมาเล่นดี
อืม
แล้วเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเพราะสไตล์การเล่นของแอร์เบไลป์ซิกมันคล้ายกับลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
ก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ
แต่เล่นไปเล่นมาพอมันมีอาการบาดเจ็บเข้ามา
อืม
พอหายเจ็บกลับมาใช้เวลาในการฟื้นฟูฟอร์มนานไปนิดนึงแล้วพอกำลังจะกลับมาเล่นดีเจ็บอีก
เป็นอีก นะความโชคร้ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่แฟนๆลิเวอร์พูลคาดหวังบอกว่า
ครับ
อยากจะให้ได้รับโอกาสอยากจะให้โชว์ฟอร์มเด่นนะครับสำหรับทาคุมิมินามิโนะนะก็ต้องรอดูว่าในช่วง9นัด
ครับ
นะหลังจากนี้เขาจะได้รับโอกาสหรือเปล่า
ใช้คำว่าคนเอเชียช่วยกันเชียร์คนเอเชียดีไหม
ใช
เกี่ยว่กับเรื่องนี้นะครับคือมินามิโนะเนี่ยก็ย้ายมาเมื่อเดือนมกราคมแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้งในเรื่องของประเทศใหม่ภาษาใหม่เพราะว่ามินามิโนะยังพูดอังกฤษได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
อืม คุยกับคล็อปสบายเป๋อเลย
ฮะ
พูดเยอรมันได้
พูดเยอรมันได้แต่อย่างที่ใน
อ่า
session โยคะอย่างเงี้ยเขาจะพูดมีทักทายกันก็ผมเห็นก็แค่ทักทายแบบ แบบพื้นฐานแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้ค่อยแบบพูดกับเพื่อนๆเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่
อ่า
ผมว่ามันต้องใช้เวลาการที่คนคนหนึ่งจะ อยู่ในที่ที่คนสนิทกันมากๆแล้วคุณเข้าไปกว่าคุณจะสนิทกับแก๊งนั้นอ่ะ
อืม
มันต้องใช้เวลานะคุณนึกภาพออกปะแบบ
ภาษาสำคัญนะ
อืม
คุณเหมือนนักเรียนย้ายห้องอ่ะ
อ่าไปเจอแบบสิ่งแวดล้อมแปลกใหม่
ต้องใช้เวลานะ
ซึ่งถ้ามองในมุมดีเนี่ย6
ใช่
เดือนเนี่ยเวลาผ่านไป6 เดือนนะตั้งแต่มินามิโนะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันน่าจะมีเวลาในการปรับตัวแล้วก็ฝึกภาษาได้มากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็แฟนบอลก็คาดหวังเลยจะเห็นมินามิโนะเล่นได้ดีกว่าเก่ามีโอกาสลงสนามมากกว่านี้ แล้วก็มีเรื่องของเจเซ่มาสนะครับคนนี้เป็นเทรนเนอร์ของ Red Bull ซาบวกทีมเก่าของมินามิโนะเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกเลยว่าเขาเข้าใจเลยที่มินามิโนะต้องใช้เวลาในการปรับตัวความสามารถของมินามิโนะเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือว่าซาดิโอมาเน่แต่จุดเด่นของมินามิโนะคือเป็นนักเตะที่ฉลาดเข้าใจแท็กติกดีซึ่งข้อดีตรงนี้บางทีมันต้องใช้เวลาสักระยะกว่าเราจะสามารถสัมผัสได้
อืม
อืม
บางทีคนเราจะดูนักฟุตบอลสักคนหนึ่งว่าเล่นเด่นไม่เด่น ไอ้พวกของ speed การเลี้ยงการยิงมันเห็นชัดก่อน
มันเห็นง่าย
อืม
แต่ในแง่ของความเข้าใจเกมหรือแท็กติกพวกนี้บางทีเราต้องดูไปสักพักหนึ่ง
ใช่ เจสซี่มาร์ทบอกว่ามินามิโนะจุดเด่นที่สุดคือความเข้าใจเกมแล้วก็ความฉลาด
ซึ่งถ้าเกิดจุดนี้จุดติดเมื่อไหร่ทางเจสซี่มาร์สบอกว่ามินามิโนะน่าจะสร้างความประทับใจได้ไม่ยากเห็นที่ผ่านมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนกับว่าตำแหน่งที่เจอร์เกนคล็อปมักจะส่งลงไปคือ
อื ม
false nine
ครับ
อืมครับ
คืออ่ะ
ก็กำลังจะบอกว่ามินามิโนะเนี่ยสถานการณ์คล้ายๆกับเกตาคือถ้าสมมติลิเวอร์พูลกลับมาเตะแล้วเคลียร์ mission complete เกี่ยวกับแต้มเมื่อไหร่มินามิโนะจะได้รับโอกาสมากขึ้นเมื่อนั้น
ได้เร็ว
ผมก็ว่าเป็นอย่างนั้นมันจะตึงน้อยลงแล้วแบบว่า20
อืม
นาทีอาจจะเริ่มหยอดลงคือก่อนนั้นได้ลงน้อยมากได้ลงในพวกบอลเอฟเอคัพเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าบอลในลีกเนี่ยมีได้ลงเจอนัดวูฟตอน
ใช่
อยู่นัดหนึ่งแล้วก็ท้ายเกมอะไรเงี้ยซึ่งมันยังมีเวลาให้เขาได้ลงไปในสนามอ่ะไม่มากพอและส่วนใหญ่เวลามินามิโนะได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วย
อืม
เจอเชลซี
หรือก่อนหน้านี้ก็ลงมานัดหนึ่งแล้วเจอเอเวอร์ตันก็ลงแต่ว่าเหมือนกับมินามิโนะอ่ะ อยู่กับพวกแก๊งเด็กและตัวสำรองซึ่ง นักเตะที่อย่างเจสซี่มาร์ทบอกว่าต้องการเข้าใจแท็กติกใช่ไหมแต่ถ้าเล่นกับคนที่ยังไม่ได้แบบส่งบอลให้เขาขนาดนั้นเขาเรียกแล้วบอลก็ไม่ค่อยมาถึงหรือแบบยังไม่ได้เข้าขากับเพื่อนมากพอ
อืม
มันจะยังจุดติดยากนะกับนักเตะที่แบบไม่ได้มีความสามารถเฉพาะตัว ขนาดแบบมาเน่ซาร่าอย่างเงี้ย
อย่างนัดที่เจอกับเชลซีเนี่ยเหมือนคล็อปก็พูดในทำนองว่ามันมีบางช็อตที่เนโควิลเลียมส์
ใช่
ควรส่งให้มินามิโนะ
มินามิโนะยืนตรงกลางแล้วคุณควรส่งแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดลูกนั้น
อืม
<laughs> วิลเลียมแกเลือกยิงเองดื้อๆเลย
อื
เลี้ยงตัดมายิงเอง
ม
เออ
แล้วก็มีอีกบางช็อตที่โค้ชแอคพูดเนี่ยผมพอจะเห็นภาพว่าเราอยากจะเห็นแบบบางนัดที่อาจจะมีการ
ครับ
rotation พักฟิมิโน่บ้าง
อ่า
อ่า
แล้วส่งมินามิโนะลงไปแล้วเปลี่ยนคนขนาบข้างจากโอริกี้จากชากิรี่เปลี่ยนเป็นซาร่ามาเน่สิ
ให้เขาไปเล่นกับตัวท็อปอ่ะ
เออ
ซึ่งตรงเนี้ย แล้วระยะเวลาตั้งแต่มกราคมจนถึงตอนนี้มัน6 เดือนผมว่ามันต้องเจอหน้าเจอตากันในทุกวัน
ครับ มันต้องมีความเข้าขากันบ้าง
มันเห็นกันมากขึ้นอ่ะเออ
อืมนะครับก็
ตรงนี้สำคัญ
ติดตามดูนะไม่ใช่แค่ แฟนบอลลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าแฟนบอลโดยเฉพาะนะชาวเอเชียเนี่ยจะตามให้กำลังใจมินามิโนะแน่นอน
ตอนผมไปดูลิเวอร์พูลกับโค้ชแอคที่แอนฟิลด์ แฟนบอลญี่ปุ่นเยอะมาก
เยอะเยอะนี่แหละ
ตามมาเชียร์
ส่วนหนึ่งก็ฐานแฟนบอลมาจากมินามิโนะเองด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
นะครับและอีกหนึ่งข้อครับโอริกี้กับชากิรี่ครับนี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าจะดีพอที่จะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือเปล่า
อืม
อืมอืม
นะโดยเฉพาะโอริกี้นะครับต้องพยายามทำให้แฟนบอลเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เออ
คุณจะอยากได้แวร์เนอร์ทำไมในเมื่อคุณมีผมอยู่
ในเมื่อคุณมี God อยู่แล้ว
คือต้องบอกว่าทั้งโอริกี้และก็ชากิรี่เลยทั้งสองคนผมว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนขายโดยเฉพาะยิ่งอ่ะในรายของชากิรี่ก่อนนะ
อ่า ครับ
ผมว่าค่อนข้างชัดเจนว่าตัวนักเตะ ถ้าถามว่าเกอิต้าเจ็บเยอะขนาดไหน
นี่บ่อยกว่า
ชากิรี่ซีซั่นนี้เยอะกว่า <laughs> เยอะกว่าเกอิต้าอีกดูลงเล่นไปเท่าไหร่เอง178 นาทีทั้งซีซั่น
เจ็บจนบางครั้งผมถามคนแรกเฮ้ยชากิรี่มันหายไปไหนวะ
โอ้ ครับ
แฟนบอลลิเวอร์พูลก็มักถามคำถามนี้ทุกวันนี้เขากลับมาซ้อมกันแล้วนะ
<laughs>
เกต้าเนี่ย620 นาทีนะ
เออ
นี่หนึ่งในสามเลย
เออ ก็นั่นแหละมันทำให้เขาแบบว่ายังจูนตัวเองไม่ติดแล้วก็มีโอกาสอาจจะอยากย้ายด้วยเพราะอยากเล่นโอกาสเป็นตัวจริงแต่ว่าในเมื่อตอนนี้ไม่ได้เซ็นแวร์เนอร์แล้วเนี่ยโอกาสเรื่องของแวร์เนอร์ไม่ได้แล้ว มันก็อาจจะกลับมาให้เขาพิสูจน์ตัวเองทีนึงไหมว่า
อ
อืมอืม
สู้
ืม
อืม
เพื่อสุดท้ายก่อน
อืม
ไหวไม่ไหวค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ส่วนท่านมหาเทพเนี่ยนะครับ ก็ผมว่าอันนี้ตรงๆเลยการที่ไม่เซ็นแวร์เนอร์แล้วตอนนี้ผมว่าเขาต้องรีบเร่งฟอร์มเลย
อืม
ส่วนหนึ่งพวกคุณสังเกตไหมว่าคือก่อนหน้านี้เราล้อเข้ามาไม่ใช่ล้อเลยยกยอท่านว่าแบบ
ถ้าทูล
เทิดทูนว่าแบบ
มหาเทพโอริกี้
ลงมาเปลี่ยนเกมแค่มีท่านก็ยิงแล้วแต่ว่าสังเกตไหมว่าช่วงหลังจริงๆเขา
อ่า
drop นะฟอร์มเขา drop จริงนะแบบลงมาบางทีก็ไม่ทำอะไรก็มี
อืม
ผมว่าช่วงท้ายซีซั่นก่อนกับครึ่งซีซั่นเนี้ยดูโอเค
เออ ใช่
แต่ช่วงหลังๆที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าเขาลงมาแล้วยังเปลี่ยนเกมไม่ค่อยได้
ใช่ ดังนั้นท่านต้องพิสูจน์ตัวเอง
อ่า
ว่าเฮ้ย
แวนเนอร์ฮู
แวร์เนอร์ฮูในเมื่อพวก
อืม
you มีค่าแล้วไม่ต้องไปหาคนอื่น
อืม
เออ
เออ
อันนี้แค่เป็นคำพูดล้อเล่นเฉยๆนะ
ครับผม
ครับคือเป็นตำแหน่งที่ตรงตัวคือตอนแรกเรานึกภาพว่าสมมติว่าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับแวร์เนอร์ได้สำเร็จเนี่ยก็เชื่อว่าโอริกี้คงจะการันตีแบบโดนปล่อยตัวแน่
ผมว่าสำคัญนะกับการที่ต้องเรียกฟอร์มโอริกี้กลับมา เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่จากบางทีมันต้องมีนัดที่ตึง
ๆ
อืม
แล้วต้องเปลี่ยนโอริกี้ออกมาโอริกี้ต้องพยายามเป็นโจ๊กเกอร์ให้ได้เหมือนที่เคยทำ
อืม อืม
และเนี่ยได้แต้มเลยนะถ้าเขาลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ได้
แล้วจริงๆถ้าเกิดว่าทำได้อะผมว่ามันจะทำให้ squad depth ของลิเวอร์พูลถ้าว่ากันในเชิงของปริมาณมันก็เพียงพอเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าเรามองถึงตัวจริงเป็นฟิมิโนซาร่ามาเน่สำรองตอนนี้คุณมีโอริกี้มีมินามิโนะแล้วก็มีเซอร์ดานชากิรี
อืม
อืม
ถ้าในเมื่อคุณไม่มีการปรับเปลี่ยนเชิงคุณภาพแต่เชิงปริมาณคุณไม่ได้เสียหายนะครับ
อืม นะครับอ่ะนี่คือการบ้านของลิเวอร์พูลครับแน่นอนโอกาสเป็นแชมป์เนี่ย คือ คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วจริงๆนะครับจนถึงตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ นัดไหน
จะนัดหน้าเลยหรือเปล่าหรือ
อีก2นัดอีก 3 นัด
อีก 2 นัดหรืออีก3นัด
อีก4นัดอะไรก็ว่าไป
ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแต่สุดท้ายก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นแชมป์อยู่ดี
ผมให้เต็มที่ช้าสุดไม่เกิน3
นะ
ไม่น่าเกิน3
ผมว่า3-4แถวๆนี้น่าจะปิดจ็อบได้อย่าง
แต่เชื่อว่าโค้ชแอคน่าจะอยากให้แบบปิดจ็อบนัดที่เล่นที่แอนฟิลด์
ใช่ขอเป็นนัดที่แอนฟิลด์คือถ้าจะเลือกได้ผมขอเลือกเป็นเกมเจอกับคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซเล่นในแอนฟิลด์หรือ เกมเจอกับแอสตันวิลล่าก็ได้
ครับ
มันดูดีกว่าอย่างน้อย
ครับเข้าใจอารมณ์นะ
ปิดจ็อบในบ้าน แม้ว่าจะไม่มีแฟนบอลนะแต่ผมว่าถ้าให้เลือกได้ไง
เฮที่บ้านตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเทปเอา
แต่ถ้าบางคนอาจจะถามว่าแล้วคิดว่าจะทำลายสถิติได้ไหมเนี่ยในมุมของผมผมว่าค่อนข้างยากนะเมื่อกี้เราพูดกันว่าชนะ6เพื่
เทียบเท่า
อเทียบเท่าไอ้สถิติชนะ6นี่แซงเลย6นี่แซงสถิติชนะเยอะสุดคือ33นัด
แต่ว่าแต้มมัน
ครับ
ในแซงแต่แต้มจะแค่เท่า
จะเท่า
เอาแค่6นัดก่อนชนะ6นัดคิดว่าทำได้ไหมโปรแกรมลิเวอร์พูลก็ไม่ง่ายนะครับมีเจอแมนซิตี้เนี่ยยากนะครับ เจอทางด้านอาร์เซนอล
อาร์เซนอล เชลซ
เชลซีนี่ก็ยาก
ี
ถ้าทำได้ก็คือต้อง คือถ้าเป็นฟอร์มอย่างไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมด ไอ้ตั้งแต่29นัดแรกถ้าเล่นด้วยฟอร์มประมาณนั้นผมว่าทำได้แต่เราก็ยังไม่รู้ไงว่า
<laughs> กลับมาหนนี้นะ
กลับมารอบนี้มันจะกระท่อนบ้างไหมกระแท่นบ้างไหม
เพราะว่ามันหายไปนานจริงๆอ่ะ
มันอาจจะชนะได้แค่5นัดเสมอและมีแพ้ผสมอะไรเราก็ไม่ทราบเลย แต่ก็ต้องรอลุ้นจริงๆผมยังไม่กล้าฟันธงจริงๆนะ
ผมว่ามีโอกาสได้ว่ะเพราะผมรู้สึกว่า
แต่โอกาสได้ก็มีใช่ไหม
ลิเวอร์พูลเขาโฟกัสเต็มที่เลย คือนี่คือแชมป์ที่รอคอย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีโปรแกรมยุโรปไม่มีโปรแกรม
FA ครับ
FA คัพแล้ว
คืออย่างบอลยุโรปอ่ะ
เหลือรายการเดียวแล้ว
บอลยุโรปอ่ะโอเคมันเตะหลังบอลลีกจบใช่ไหมแต่บอลถ้วยในประเทศอ่ะพอลิเวอร์พูลไม่มีแล้วอ่ะเขาโฟกัสเต็มที่เลยบางนัดที่บางทีมต้องไปโฟกัสที่บอลถ้วยบ้างจะ rotation ตัวยังไงลิเวอร์พูลอัดเต็มได้
ก็จริง
นะครับอ่ะโอเคติดตามดูผลงานของลิเวอร์พูลนะครับนี่คือ5การบ้านที่ลิเวอร์พูลต้องทำนะหลังจากที่กลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคุณจะทำบ่อยไหม
นิดนึง นะครับส่วนทีมอื่นนะแฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเชลซีนะสเปอร์เลสเตอร์แมนซิตี้ก็เดี๋ยวทยอยกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้เหมือนเดิมครับ2ช่องทางครับ
จ้ะ แมนซิตี้ เดี๋ยวรอชม
Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับช่องของ Siamsport ด้วยเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้เรา3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ